เรื่องราวของเอ็มบัปเป้ต้องบอกว่าตอนนี้มีประเด็นดราม่ามาให้พูดถึงกันอีกแล้วนะครับเมื่อจู่ๆเจ้าตัวครับวิ่งวิ่งอยู่ก็ดันหยุดวิ่งไปดื้อๆทั้งที่เพื่อนร่วมทีมปารีสกำลังเล่นเกมจังหวะสวนกลับในนัดที่ถล่มมงเปลิเย่ไปห้าประตูต่อสองส่วนเรื่องที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบสนาม INSIDE จะมาแหวกให้ดูครับปารีสแซงต์แชร์แมงของกาดิเย่ออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้อย่างโคตรสวยหรูครับผมคว้าหกแต้มเต็มจากสองนัดแรกและก็ยิงประตูไปกระจุยกระจายตะข่ายขาดสิบประตูนะครับถึงแม้จะเป็นชัยชนะที่สวยสดงดงามแต่ถึงกระนั้นครับมันก็มีเรื่องแง่ลบให้พูดถึงกันอยู่ดีครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับตัวของนักเตะที่รับค่าจ้างอันดับหนึ่งของทีมและอันดับหนึ่งของโลกใบนี้นั่นก็คือคิลิยันเอ็มบัปเป้ซึ่งมันมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมานะครับในจังหวะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นเกมสวนกลับ counter attack ในช่วงท้ายครึ่งแรกและก็มีโอกาสที่ทีมจะบวกสกอร์เพิ่มเป็น สามศูนย์ แต่ถ้าว่าจู่ๆครับตัวของเอ็มบัปเป้ที่รอบอลอยู่บริเวณกราบซ้ายเนี่ยอยู่ดีๆแกก็หยุดวิ่งเอาดื้อๆและก็เดินเตร่ไปมาดูเพื่อนเล่นต่อเสียอย่างนั้นเหมือนแบบว่าแกไม่โฟกัสการเล่นครับซึ่งจังหวะนั้นครับคนที่คอยพาบอลขึ้นมาจากแดนหลังก็เป็นนักเตะใหม่อย่างวิตินยาแล้วก็มีสองทางเลือกในการถ่ายบอลทางขวามี Messi ทางซ้ายมีเอ็มบัปเป้แต่วิตินยาครับกลับเลือกจ่ายให้ Messi ส่วนเอ็มบัปเป้รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ไหลมาให้กูวะก็เลยไม่พอใจที่เพื่อนไม่ส่งบอลให้หยุดวิ่งแม่งซะดื้อๆและก็เอาแต่ยืนดูเพื่อนครับเล่นบอลกันต่อไปไม่ยอมขึ้นไปมีส่วนร่วมกับเกมครับโดยจังหวะสุดท้ายคนที่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษและได้โอกาสจบสกอร์ก็คืออาชาฟฮาคิมีนะครับส่วนความตั้งใจคือการกึ่งยิงกึ่งผ่านคือถ้าบอลมันสวนตัวชนะออมลินและเข้าประตูไปเลยมันก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เพื่อนๆคนอื่นจะเข้ามาได้แต่ผลปรากฏว่าแม่งไม่เป็นประตูครับถ้าจังหวะนั้นนะฮะเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่หยุดวิ่งเติมเกมขึ้นมาและก็ไปพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะทำให้เขาได้ใส่ชื่อบน scoreboard ได้ซึ่งเรื่องนี้ครับทำให้โลกโซเชียลต่างกระหน่ำวิจารณ์ต่างๆนานาในเรื่องของการกระทำของเอ็มบัปเป้บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำแบบนี้เนี่ยมันควรจะรีบเปลี่ยนตัวเอ็มบัปเป้ออกจากเกมทันทีบางคนก็บอกว่าไอ้เอ็มมึงหัดโตบ้างนะไอ้น้องมีความถ่อมตนให้มากกว่านี้ได้แล้วบางคนก็เสนอความเห็นว่าเฮียนี่เป็นการกระทำที่ส้นตีนมากเห็นแก่ตัวและไม่มีความเป็นมืออาชีพบางคนก็บอกว่านี่มันเป็นทัศนคติที่ส้นตีนห่วยแตกไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยจริงๆต้องบอกว่ากระแสในโซเชียลออนไลน์แย่จริงๆครับซึ่งหากจะถามว่าทำไมเอ็มบัปเป้ถึงแสดงปฏิกิริยาออกมาแบบนี้ถึงมันจะยังไม่มีการยืนยันออกมาชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่มันก็สัมผัสได้ว่าหนึ่งเลยครับนี่เป็นการขาดความมั่นใจและเป็นความผิดหวังที่ยิงประตูไม่ได้ทั้งที่มีโอกาสดีๆอยู่ไม่น้อยครับและในหัวของเอ็มบัปเป้ตอนนั้นนะครับสิ่งเดียวที่ต้องการคือบอล และการยิงประตูพอไม่ได้เนี่ยพอเพื่อนไม่ไหลบอลให้มันก็เกิดอาการน้อยใจก็เป็นได้ครับเอ็มบัปเป้มีโอกาสทองในการเปิดซิงประตูแรกในซีซั่นนี้ตอนนาทีที่ ยี่สิบสาม จากลูกจุดโทษแต่สุดท้ายพี่แกก็เสือกสังหารพลาดไปติดเซฟของโซนัสออมลินโอกาสอีกครั้งของน้องเป้ก็เป็นการยิงตรงๆยิงเน้นๆครับแม้ว่าบอลจะไม่ตรงกรอบแต่มันก็ช่วยปารีสเป็นฝ่ายขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาที สามสิบเก้า แต่ทว่าเครดิตลูกนั้นครับเป็นการทำเข้าประตูตัวเองมันก็เลยทำให้เอ็มบัปเป้รู้สึกว่าเชี่ยยังไม่มีชื่อกูบน scoreboard สักทีวะสองนาทีต่อมาครับเอ็มบัปเป้มีโอกาสอีกครั้งเมื่อเนย์ม่าร์ครับจ่ายให้เขาหลุดเข้าไปโล่งๆในทางขวากรอบเขตโทษแต่เอ็มบัปเป้ดันทะลึ่งล็อกหลบแต่งหลายจังหวะมากเกินคือเล่นล้นเกินไปสุดท้ายครับก็โดนคู่แข่งล้อมได้หมดดักได้หมดจนไม่มีโอกาสได้ง้างตีนยิงหนึ่งนาทีต่อมาปารีสได้จุดโทษอีกครั้งครับซึ่งคราวนี้เป็นเนย์ม่าร์ที่ได้โอกาสและก็ยิงไม่พลาดอย่างไรก็ตามนะครับผมเมื่อวานนี้เอ็มบัปเป้ก็ยังมีชื่อเป็นคนทำประตูได้ในเกมนี้เกิดขึ้นนาทีที่ หกสิบเก้า เป็นประตูที่ทำให้ทีมขึ้นนำ สี่หนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวนั้นครับผมหลังจากยิงเข้าแล้วนะฮะไม่ได้มีการแสดงสีหน้าท่าทางดีใจออกมามากมายเท่าไหร่นะครับนับว่าเป็นการแสดงออกทางกายให้เห็นชัดเจนว่าพี่แกไม่ปลื้มกับผลงานในสนามจนวันนี้ออกลูกฉุนเฉียวให้เห็นหลายจังหวะส่วนเรื่องเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายที่เกิดขึ้นนะครับผมตัวของเอ็มบัปเป้จะรับมืออย่างไรจะออกมาตอบสนองหรือไม่นั้นคงต้องติดตามดูกันต่อไปแหละครับแต่ทว่าเรื่องนี้นะครับหลายคนก็แสดงความเห็นว่าเอ็มบัปเป้คุณเป็นนักเตะที่รับเงินค่าเหนื่อยอันดับหนึ่งของโลกดังนั้นแล้วเรื่องสำคัญคือความมืออาชีพและความรับผิดชอบเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปขอบสนาม INSIDE ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับและพรุ่งนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องอะไรอีกติดตามไปได้ที่ขอบสนาม INSIDE นะจ๊ะ